สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้มาอยู่ที่วัดทรงธรรมวรวิหารตำบลตลาดอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เพื่อพาทุกท่านมา ชมนะครับและสักการะท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่โด่งดังมานานแล้วนะครับ ที่ วัดทรงธรรมวรวิหารแห่งนี้นะครับ สำหรับท่านที่จะแก้ปีชง อยู่อยู่สมุทรปราการหรือบริเวณใกล้เคียงก็สามารถที่จะเดินทางมาได้นะครับ เดี๋ยวไปชมบริเวณรอบๆวัดกันนะครับ นี่นะครับบริเวณ หน้าวัดทรงธรรมวรวิหาร อำเภอพระประแดงสมุทรปราการนะครับ อยู่ทางที่จะไป ตลาดบางน้ำผึ้งนะครับ สำหรับท่านที่จะไปตลาดบางน้ำผึ้งก็สามารถที่จะแวะกราบ กราบสักการะท้าวเวสสุวรรณได้นะครับ นี่คือภายในบริเวณวัดก็จะเห็น เสาธงตะขาบนะครับ ซึ่งเป็น วัดรามันมาตั้งแต่เดิมนะครับ สำหรับวัด ทรงธรรมวรวิหารก็ เป็นพระอารามหลวงชั้นโทนะครับ ชั้นวรวิหาร สร้างขึ้นก็ในสมัยรัชกาลที่สองนั่นแหละครับ นี่นะครับมีเจดีย์มี พระพุทธรูปต่างๆนะครับ หลายล้อม นี่ก็เป็นวิหารที่ประดิษฐานหลวงพ่อทันใจนะครับ แล้วก็หลวงพ่อนวโกฏ เดี๋ยวจะพาเข้าไป กราบนมัสการข้างในกันนะครับ ก็จะมีหลวงพ่อทันใจ หลวงพ่อนวโกฏ เทพทันใจแล้วก็พระเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับ ภายในวิหารแห่งนี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะครับ ที่ต้องการแก้ปีชงนะครับบริเวณใกล้เคียง หรือที่สมุทรปราการนะครับมาได้นะครับ ที่วัดทรงธรรมวรวิหาร ตำบลตลาดอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่ง ท้าวเวสที่วัดทรงธรรมนี่ก็โด่งดังมีชื่อเสียงมานานแล้วนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ดู บรรยากาศ ไปก่อนนะครับ รอบๆวัด ทรงธรรมวรวิหารนะครับ ก่อนที่จะพาทุกท่านไป สักการะท้าวเวสสุวรรณนะครับ วัดทรงธรรมวรวิหาร ซึ่งวันนี้ก็มาเย็นๆนะครับ ประมาณห้าโมงกว่าแล้วนะครับ เพราะว่ามีผู้คนเดินทางมาสักการะตั้งแต่เช้า เลยนะครับ นี่ครับศาลาที่ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นศาลาท้าวเวสสุวรรณนะครับ วัดทรงธรรมวรวิหาร วันนี้ก็ถือว่ามี ศรัทธาสาธุชนเดินทางมาตั้งแต่เช้านะครับ สำหรับท่านที่อยู่สมุทรปราการหรือว่าใกล้เคียงก็สามารถที่จะเดินทางมาสักการะได้นะครับ ที่ วัดทรงธรรมวรวิหาร หรือท่านที่จะเดินทางไปเที่ยวตลาดบางน้ำผึ้งก็แวะเข้ามาสักการะได้นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ที่วัดทรงธรรมวรวิหารตำบลตลาดอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เพื่อแก้ปีชงเสริมดวงเสริมโชคเสริมลาภ นะครับ ครับนั่นก็คือท้าวเวสสุวรรณนะครับ วัดทรงธรรมวรวิหารตำบลตลาดอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่ มีโอกาสผ่านมาทางสมุทรปราการหรือว่า อยู่ในพื้นที่สมุทรปราการนะครับ มาสักการะได้นะครับ ทุกวันเวลานะครับ ขอขอบคุณทุกการรับชมและติดตามอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ